เรื่องเล่าก่อนนอนวันนี้เป็นเรื่องราวของลุงสมาน ที่ได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อสมัยที่ลุงยังเป็นวัยรุ่น เวลาที่วัดมีงานประจำปี ก็จะมีหนังกลางแปลงมาฉาย ซึ่งลุงกับเพื่อนก็จะต้องอยู่ดูหนังกลางแปลงจนจบเรื่องสุดท้ายจึงได้กลับบ้าน แต่แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ลุงกับเพื่อนไปเที่ยวงานวัด แล้วเจอดีเข้าจนได้ เรื่องมีอยู่ว่า ในช่วงกลางเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นฤดูหนาวหมู่บ้านเล็กๆในชนบท จะมีการจัดงานวัดประจำปี เป็นประจำทุกปี และในปีนี้ก็เช่นกัน ดังนั้นเด็กวัยรุ่นสองคนคือสมานและประเสริฐ ซึ่งมีบ้านอยู่ติดกันในตลาด ได้ชวนกันออกไปเที่ยวงานวัดอย่างตื่นเต้น ในหมู่บ้านนี้ งานวัดเป็นโอกาสที่ทุกคนจะได้พบปะสนุกสนานกัน มีทั้งร้านขายของกินของใช้ สวนสนุก และหนังกลางแปลงฉายให้ชมกันฟรีๆ ค่ำคืนนั้น สมานและประเสริฐก็มาเที่ยวงานวัดตามที่ได้นัดกันไว้ หลังจากทำบุญปิดทองพระประธานในพระอุโบสถ และเดินเที่ยวงานกันอย่างเต็มที่ ทั้งสองก็มุ่งตรงไปยังลานหนังกลางแปลง ภาพยนตร์ที่ฉายเป็นหนังจีนกำลังภายในที่ทั้งคู่ชื่นชอบ ผู้คนต่างพากันนั่งดูอย่างเพลิดเพลิน ส่วนสมานและประเสริฐ ก็หอบเอาลูกชิ้นปิ้งและขนมถังแตกมาเป็นเสบียงในการนั่งดูหนังจนเพลิน เมื่อหนังจบลง ก็ปาเข้าไปเที่ยงคืนกว่า ผู้คนพากันเดินกลับบ้านใครบ้านมัน ดึกขนาดนี้แล้วเหรอวะ ประเสริฐหันมาพูดกับสมานที่นั่งข้างๆ เออ ได้เวลากลับบ้านกันแล้วสิ สมานตอบเสียงของเขาเต็มไปด้วยความกังวล ทั้งสองคนรีบเดินออกจากงานวัด ถนนทางกลับบ้าน มีไฟถนนน้อยนิด ตลอดทางมีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องให้เห็นเป็นเงาจางๆ ผ่านทุ่งนาและต้นไม้ใหญ่ที่ลู่ตามลม ขณะที่พวกเขาเดินไปอย่างเงียบๆ เสียงฝีเท้าของพวกเขากลับก้องกังวานในความเงียบสงัด ระหว่างทางกลับบ้าน เสียงลมพัดผ่านใบไม้ร่วงกระทบพื้นฟังดูแปลกตา และด้วยลมหนาวที่พัดมา ยิ่งเพิ่มพูนความรู้สึกเย็นยะเยือกมากขึ้น ทั้งสองเดินไปคุยไปเพื่อไม่ให้เงียบ วันนี้ทำไมอากาศเย็นนักวะ สมานเริ่มการสนทนา ก็มันหน้าหนาว มึงจะไม่ให้อากาศเย็นได้อย่างไรไอ้หมาน ประเสริฐตอบไปเสียงสั่นด้วยความหนาวเย็น กูว่าเรารีบๆเดินกันดีกว่า จะได้ถึงบ้านไวๆ ว่าแล้วทั้งสองก็เร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น จะว่าไปแล้วจะเป็นเพราะอยากให้ถึงบ้านไว หรือทั้งสองคนเริ่มกลัวเพราะความมืดก็ไม่มีใครรู้ได้ สมานกับประเสริฐเดินไปเรื่อยๆ จนมาถึงทางโค้งที่ถนนมืดมิด ริมทางมีต้นไม้ใหญ่ ที่คนในหมู่บ้านมักพูดถึงว่า เคยมีชายแก่คนหนึ่งแขวนคอตายที่นั่น เพราะเขาหมดอาลัยตายอยากในชีวิต ขณะที่ทั้งสองเดินผ่านจุดนั้น ก็มองหน้ากัน และเร่งฝีเท้ายิ่งขึ้น แทบจะเป็นการวิ่งเลยก็ว่าได้ แต่แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด เมื่อมีเสียงที่แหบแห้ง เหมือนเสียงของชายชรา ค่อยๆดังมาจากข้างหลังของทั้งสองคนว่า จะรีบกลับบ้านกันหรือไงพวกเอ็งสองคน สมานกับประเสริฐหยุดชะงัก มองหน้ากัน หัวใจเต้นแรง และร่างกายเย็นวาบ พวกเขาหันกลับไปมอง แต่ไม่พบใคร ไอ้หมาน เมื่อกี้มึงได้ยินเหมือนกันใช่ไหม ประเสริฐถามเสียงสั่น สมานพยักหน้า ใบหน้าของทั้งสองคนซีดเผือด ทั้งคู่รีบเดินต่อไปอย่างเร่งรีบ แต่แล้วก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นตามหลังพวกเขา ราวกับมีใครบางคนเดินตามมาอย่างช้าๆ เมื่อทั้งสองหันกลับไปมอง ก็พบว่าเป็นชายแก่ในชุดเสื้อผ้าเก่าคร่ำคร่ากำลังเดินตามมาที่ทั้งสองโดยอยู่ห่างออกไปไม่กี่ก้าว พวกเอ็งจะรีบไปไหนกัน ข้ารออยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้ว เสียงของชายแก่คนนั้นยิ่งทำให้ความกลัวของทั้งคู่เพิ่มขึ้น สมานและประเสริฐหันมามองหน้ากัน แล้วทั้งสองก็ตัดสินใจวิ่ง ขณะที่ร่างของชายแก่ก็ลอยตามมาติดๆ เสียงหัวเราะอันเยือกเย็นของเขาดังก้องในอากาศ ขณะที่วิ่งไป พวกเขาก็รู้สึกได้ว่า อากาศรอบตัวเริ่มเย็นเยียบ ร่างกายเริ่มหนักอึ้งเหมือนถูกถ่วงด้วยน้ำหนัก ไอ้เสริฐมันตามมาแล้วเว้ย สมานตะโกนออกมาด้วยความกลัวสุดขีด กูเห็นแล้วมึงรีบวิ่งเร็ว ประเสริฐร้องตอบโดยไม่ได้หันมอง พวกเขาวิ่งจนลมหายใจหอบ เสียงฝีเท้าหนักๆยังคงก้องอยู่ใกล้ๆ เมื่อพวกเขามาถึงสะพานไม้เก่าๆข้ามคลอง ทั้งสองหยุดหอบด้วยความเหนื่อยล้าอยู่กลางสะพาน และหันกลับไปมองอีกครั้ง ชายแก่นั้นหยุดยืนอยู่ปลายสะพาน บนใบหน้ามีรอยยิ้มพร้อมเสียงหัวเราะ ร่างของเขาคลุมเครือเหมือนหมอก ถึงจะมีรอยยิ้มบนใบหน้า แต่ทั้งสองก็ไม่คิดว่าจะเป็นมิตรด้วย เอ็งสองคนจะรีบไปไหนกัน ไม่อยู่คุยกันก่อนหรือ ชายแก่พูดเสียงแหบพร่า ก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆเลือนหายไปในความมืด สมานกับประเสริฐนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ใบหน้าของทั้งสองเต็มไปด้วยเหงื่อและความหวาดกลัว สมานก้มหน้าหอบหายใจ ขณะที่ประเสริฐนั้นนอกจากเสียงหอบหายใจแล้ว ที่กางเกงยังเปียกไปด้วยน้ำ ซึ่งคาดเดาได้ในทันทีว่า ประเสริฐกลัวจนฉี่ราดแล้ว พวกเขาเงยหน้าหันมามองกัน ก่อนจะรีบวิ่งข้ามสะพานไปโดยไม่หันกลับมามองอีก จนทั้งสองวิ่งมาถึงบ้าน ก็รีบแยกย้ายกันเข้าบ้านใครบ้านมันทันที เช้าวันรุ่งขึ้น สมานรีบเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้แม่ฟัง ด้วยสีหน้าหวาดกลัว แม่ของสมานนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจเบาๆ แล้วเริ่มเล่าเรื่องราวให้ฟัง ลูกเอ้ย แม่ไม่แปลกใจที่พวกเจ้าสองคนจะเจอแก เธอพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย แม่รู้จักเขาหรือครับ สมานถามด้วยความสงสัย แม่พยักหน้า ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องราวที่ทั้งสมานและประเสริฐไม่เคยรู้มาก่อน วิญญาณชายแก่ที่พวกเจ้าพบ เขาชื่อว่าลุงพูน เมื่อหลายปีก่อน ลุงพูนเคยเป็นคนในหมู่บ้านของเรานี่เอง แกเป็นคนขยันและมีน้ำใจ ช่วยงานวัดและชาวบ้านตลอด แต่แล้ววันหนึ่ง เมียของแกก็ป่วยหนักจนตายไป หลังจากนั้นไม่นาน ลูกชายของแกก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ลุงพูนทนทุกข์ใจจนกลายเป็นคนซึมเศร้า และท้ายที่สุด แกก็ตัดสินใจไปแขวนคอตายที่ต้นไม้ใหญ่ริมทางนั่นเอง แม่ของสมานหยุดพูดครู่หนึ่ง ราวกับเห็นภาพของลุงพูนในความคิด นับตั้งแต่นั้น วิญญาณของลุงพูนก็ไม่ยอมไปไหน ชาวบ้านหลายคนเคยเห็นแกเดินอยู่ข้างทางตอนดึกๆ มีบางคนที่บอกว่า แกมักจะมาปรากฏตัวในวันที่มีงานวัด แกคงยังผูกพันกับที่นี่ ไม่อยากจากไป แกไม่ได้ทำร้ายใคร แต่แค่ไม่สามารถไปสู่สุคติได้ เพราะความทุกข์ใจที่ยังคงค้างคาอยู่ สมานนิ่งฟังด้วยความรู้สึกเศร้าใจ แต่ยังคงมีความกลัวอยู่ในใจ แล้วทำยังไง แกถึงจะไปอย่างสงบละแม่ สมานถามขึ้นด้วยความสงสัย แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พวกเราคงต้องทำบุญและสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้แก ขอให้ลุงพูนได้พบทางสว่าง อย่าไปกลัวแกเลย แกแค่ต้องการความสงบ ไม่ใช่มาหลอกหลอนให้ใครต้องหวาดกลัว หลังจากคืนนั้น สมานกับประเสริฐก็เริ่มสวดมนต์ทุกคืน เพื่อส่งวิญญาณของลุงพูนไปสู่สุคติ แม้จะยังรู้สึกหวั่นๆ แต่ในใจก็หวังว่า ลุงพูนจะได้พบกับความสงบที่เขาตามหามานานสำหรับเรื่องเล่าก่อนนอนคืนนี้ ขอขอบคุณทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้แก่เพื่อนๆ และท่านที่ต้องการแบ่งปันประสบการณ์หลอน หรือเรื่องเล่าสยองขวัญให้กับเพื่อนๆได้รับฟัง สามารถส่งมาให้ผมได้ทาง e-Mail และแอปพลิเคชัน LINE ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ